สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำสไลม์อึเด็กนะ ก็คือสไลม์ ในแพมเพิร์สอึเด็กนั่นเองนะ เพราะว่าแม่มีละครบายตอน baby อึไปใช่ไหมคะ แม่ก็เลยจะมาทำสไลม์ตัวที่อยู่ในแพมเพิร์ส baby ให้ดูกันนะ ครั้งนี้แม่ก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ หรือที่น้องๆเรียกกันว่ากาวขาวขุ่นนะ2ช้อนค่ะ ตามด้วยกาวน้ำใสนะคะ1ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันก่อน กาวนะทั้ง2ตัวที่แม่ทำนะคะ ก็คือกาวน้ำนะไม่ใช่กาวระเหยนะคะ กาวน้ำจะได้รับเครื่องหมายมอก.นะคะ ไม่มีอันตราย แต่เด็กๆห้ามเอาเข้าปากนะ เด็กอายุมากกว่า3ขวบใช้ได้นะคะ พอ2กาวเราเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะใส่สี เริ่มจากสีเหลืองค่ะ2หยดนะคะ แล้วจะให้ดูเป็นอึเราเพิ่มสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ แม่จะติดเดียว สักครึ่งหยด ตัวสีน้ำตาลที่แม่ใส่ลงไปนะคะ มันเป็นสีช็อกโกแลต แล้วมันมีกลิ่นช็อกโกแลตด้วย มันก็จะกลายเป็น อึกลิ่นช็อกโกแลตนะ ขอใส่อีกครึ่งหยดนะคะ สลามเล่นแล้วก็อย่าเก็บไว้นานนะคะ เล่นแป๊บๆแล้วก็ทิ้งนะ เพราะว่าเก็บนานๆมันจะสะสมเชื้อโรค ถ้าอยากเล่นอีกเราก็ทำใหม่ได้นะคะ ทำไม่ยากเนาะ เกิดเหตุสีน้ำตาลหกค่ะ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะใส่เข้าไปแค่หยดเดียวนะ มันหกลงไปอ่ะ มันเป็นหยดใหญ่ไปหน่อย แต่หอมมาก จะเป็นอึเด็กที่หอมมากค่ะ สงสัยเด็กคนนี้จะกินช็อกโกแลตมากไปหน่อย ได้สีที่ค่อนข้างพอใจแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่น้ำยาสลามนะ เมื่อกี้เราใส่กาวทั้งหมด กี่ช้อนแม่ลืม4ช้อนหรือเปล่า เอาไปน้ำยาสักช้อนครึ่งก่อนนะคะ น้ำยาสลามของแม่นะ แม่ได้ไปตรวจสอบแล้ว แล้วก็ได้ใบประกาศมาแล้วนะคะ ว่าไม่มีสารอันตรายนะ แต่ก็ ห้ามกินห้ามเอาเข้าปากนะคะ แล้วถ้าใครเล่นคือมันก็แพ้ได้ ถ้าใครเล่นแล้วแพ้ก็เลิกเล่นนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ เล่นสลามทุกครั้งก็ล้างมือให้สะอาดด้วย แล้วก็อย่าเอาเข้าปากด้วยนะ แม่เอาออกมานวดแล้วค่ะ อึเด็ก จริงๆนะ สีนี่ <laughs> นึกถึงเฌอแตมตอนเพิ่งเกิดเลยค่ะ เด็กเพิ่งเกิดนะ อย่างตอนเฌอแตมเพิ่งเกิดอะจะอื้อบ่อยมาก เหมือน กระเพาะเด็กเล็กๆใช่ไหมคะ อิ่มปุ๊บออก อิ่มปุ๊บออกเนี่ยโหวันๆนี่ คุณแม่กับคุณพ่อนี่ผลัดกันจัดการ ทั้งวันค่ะ นี่ออกมาแล้ว เหลืองตุ่นๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าดีที่เป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะ จะต้องเป็นเบบีที่ชอบกินช็อกโกแลต หน้าตาเหมือนอึเด็กแต่ว่ากลิ่นหอมน่ากินค่ะ เนื้อแน่นหน่อยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าสลามแม่ปูเป้ขายที่ไหนนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนก็ไปที่เพจแม่ปูเป้ช็อปได้เลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็มีขายหลายๆอย่างนะคะ ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ ไม่ซื้อก็กดไลค์ไว้ก่อนก็ได้เนาะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ